คือสามารถสั่งมากินได้ทุกเดือนจริงๆอ่ะไม่ติดกล่องสุ่มกล่องจุ่มที่ว่ากันว่ามีตัว secret เนี่ย Molto เขาก็มีเหมือนกันจ้าซึ่งความจึ้งก็คือต้องสั่งแบบออนไลน์เท่านั้นถึงจะได้กิน
ซึ่ง
เราอะชอบสั่ง
เรา
Molto มาเก็บไว้ที่บ้านเวลาอยากกินมันหยิบกินได้เลยที่สั่งมารอบนี้นะคะ
ไง
ก็จะมีรสพิสตาชิโอคือรสเนี้ยเรารู้สึกว่าหากินยากบางทีอะไปสั่งหน้าร้านก็ไม่มีแต่อันนี้เห็นว่าสั่งออนไลน์แล้วมีรสนี้ด้วยก็คือกดสั่งด่วนเลยค่ะแล้วดูถั่วพิสตาชิโอที่เขาให้มาดิมีทั้งด้านบนแล้วก็ด้านในไอศครีมก็ Molto อะเนาะเขาให้ถ้วยมาเต็มท็อปปิ้งกับไอศครีมอยู่แล้วอร่อยมากละมุนมากเนื้อไอศครีมหอมพิสตาชิโอนี่คือรส
คือ นะ มี ค่ะ ก็ อ รส
Biscoff โยเกิร์ตด้านบนก็คือ top มาด้วยโลตัส Biscoff ทั้งชิ้น และไม่ได้มีแค่ด้านบนนะคะ
และ
ในเนื้อไอศครีมก็มี คือตัวซอสที่เห็นนะมันจะเป็นซอสคล้ายๆคาราเมลมีความหอมๆกินคู่กับไอศครีมที่เป็นรสโยเกิร์ตและเข้ากันมากเวลากินเข้าไปอะเราก็จะมีอะไรให้เคี้ยวกรุบๆด้วยเพราะว่าด้านในอะมีตัว
มี กิน เวลา เพราะ
Biscoff อยู่ค่อนข้างเยอะเลยจะเป็นรสที่
อันนี้
Molto กับ Loacker เขา collab กันนะคะไอศครีมเนี่ยเขาจะมีความเป็นนมนมวานิลาและด้านในก็จะอัดแน่นมาด้วยตัวเวเฟอร์ของ
ตัว ลา
Loacker เนี้ยสามารถไปกินหน้าร้านหรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้ส่วนรสนี้เราเรียกว่าเป็นรส
รส ส่วน
secret เพราะว่าต้องสั่งออนไลน์เท่านั้นถึงจะได้กินชื่อรสชาติว่า
ชื่อ
Love Valentine ด้านบนอ่ะเขาจะเป็นแบบ
คือ
white chocolate ที่เป็นรสสตรอเบอรี่แล้วก็มีอะไรให้เคี้ยวกรุบๆด้วยส่วนตัวไอศครีมนะคะ
แล้ว ส่วน
ก็จะมีความนมนมนัวนัว
อร่อยมากชอบมาก
ใครที่ชอบกินไอศครีมนะคะ บอกเลยว่าสั่ง Molto มาตุนไว้เถอะกินตอนว่างๆ
เอาไว้
ตอนดูซีรงซีรีส์ดูบงดูบอลดูละครละครอยากกินนะคะ
ใครที่อยาก
ก็สั่งได้เลยนะคะที่ Molto เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางที่เราสั่งไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะ
โต้